ที่เห็นด้านหลังนี่คือห้องทดลอง
ครับใช่ห้อง
ของพี่ฝ้ายเลย กี่ไร่ครับ
ที่เราเห็นก็น่าจะ8 ไร่มั้ง
ก็ทำเป็นข้าวแบบออร์แกนิกขายเลย ชื่อแบรนด์อะไรครับ
ข้าวละหานทรายชายแดนรับรองจากกรมการข้าวเป็น Organic Thailand เข้าไปกราบขอหลวงปู่สุขว่า ผมอยากได้หลวงปู่สุขแท้ๆสักองค์นึงได้มาโดยไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊นะก็วัดดวงมาได้แบ่งมา 2,000 มั้งครับส่งไปให้พี่น้อมๆดูแกก็ดูว่าแท้แล้วครับ
คุณคิดดูแล้วกันตามมา16 ปีไม่ได้ แต่พี่ฝ้ายไป
ได้
แล้วไปได้มา แล้วไปได้มาทั้ง4 ดอก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คุณพระคุณเจ้า Channel นะครับยังอยู่กับผมตั้มคุณพระคุณเจ้าทางรายการหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง story วันนี้แขกรับเชิญของผม2ท่านเลยครับที่นั่งอยู่ข้างๆอันนี้พี่ฝ้ายนะครับพี่ฝ้ายแล้วก็พี่เหน่งบุรีรัมย์นะครับวันนี้ก็พี่เหน่งยังอยู่กับเราครับพี่เหน่งจะมาพาเรามาเจอกับพี่ฝ้าย
ใช่ครับ
พี่ฝ้ายเนี่ยต้องบอกว่าทำเป็น ข้าวออร์แกนิก
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมข้าวแบบปลอดสารพิษเลยปลูกอยู่ที่อำเภอละหานทรายเลยแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับวัดหลวงปู่สุขนี่แหละ
ครับ ครับ
วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ได้มาสัมภาษณ์พี่ฝ้ายเพราะว่ารู้มาว่าพี่ฝ้ายเนี่ยเก็บสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่สุขแล้ววัตถุมงคลหลวงปู่สุขที่อยู่กับพี่ฝ้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น rare item ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า พี่เน่งเนี่ยตามหามาเกือบ
16 ปีครับ
16 ปี
ตั้งแต่ปี 48
พี่เน่งตามมา16 ปีเพราะวัตถุมงคลชิ้นนั้นเนี่ยอยู่กับลูกศิษย์คนสนิทของหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง
คุณลุงแก้วสิงห์ทอง
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ส่งต่อมาอยู่ที่พี่ฝ้ายพี่เน่งก็เลยมาจีบพี่ฝ้ายก็เลย <laughs> เพียวไลท์เพียวคือ
ก็เลยสนิทกัน ก็เลยสนิทกันก็เลยสนิท
<laughs> เพียวไลท์เพียวคือจีบมาหลายปีก็เลยได้มาเจอกันแล้วก็วันนี้ได้นำพวกเรามาเจอกับพี่ฝ้าย
ครับ
ถามนิดนึงครับพี่ฝ้ายครับตอนนี้ทำอะไรอยู่เล่าให้ฟังหน่อยอาณาจักรตรงนี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยมีอะไรบ้าง
อ่า
ก็ ทำนาครับเป็น ก็คือด้วยความที่เราเรียนจบมาในด้านเคมีครับ โดยความที่เรา มีนาอยู่แล้ว
จบเคมี
ครับ
แล้วทำไมไปทำนา
เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับเราก็ มันเหมือนกับเราทำงานทดลองมาตลอดเราอยู่ RD บ้างอยู่อย่างนี้ครับการทดลองเราก็อยากทำนาโดยที่ไม่ใส่ปุ๋ย
ครับ ครับ
นี่ก็คือห้องทดลองเรา เมื่อมันตุดกำเนิดมันมาเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ที่เห็นด้านหลังนี่คือห้องทดลอง
ครับใช่ห้อง
ของพี่ฝ้ายเลยกี่ไร่ครับ
อันนี้ก็ที่เราเห็นก็น่าจะ8 ไร่มั้ง
8 ไร่
ครับอันนี้นะที่เราเห็น8
ทำ
ไร่
ก็ทำเป็นข้าวแบบออร์แกนิกขายเลยชื่อแบรนด์อะไรครับ
ใช่ครับ ข้าวละหานทรายชายแดนครับ
ข้าวละหานทรายชายแดนแล้วคนที่จะแบบจะไปซื้อข้าวละหานทรายชายแดนต้องไปซื้อที่ไหน
ก็หน้าเฟซนะเดี๋ยว เฟซครับ
เฟซอะไรครับ
เฟซวัชระครับ
อ๋อเป็นเฟซส่วนตัวของพี่ฝ้ายเลยเดี๋ยวผมแปะให้
คีรีรัตน์ ส่วนตัว ได้ครับครับ
แปะข้างล่างใครสนใจข้าวละหานทรายชายแดนของฝีมือการทำนาของพี่ฝ้ายเนี่ยไปซื้อได้เลยเพราะว่าปลอดสารพิษ
ได้ Organic Thailand แล้วรับรองจากกรมการข้าวเป็น Organic Thailand น่าจะเป็นเจ้าแรกของบุรีรัมย์
สุดยอดคุณผู้ชม
ที่ได้เนี่ยครับออร์แกนิก
ไม่ธรรมดาแล้วก็บรรยากาศตรงนี้แบบร่มรื่นมากดูสิครับมีปิ้งปลา
มีดริปกาแฟ
มี ดริปกาแฟ ซึ่งเรามี part กลางคืนให้ดูด้วยนะเดี๋ยวผมจะให้ดู part กลางคืนนะเพราะเมื่อวานเรามากันแบบย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อวานเรามากันแบบดึกมากแล้ว
มันจะค่ำแล้ว
ก็ยังไม่ได้ถ่ายทำก็เลยเก็บบางส่วนไว้แต่วันนี้เรามานั่งคุยกันเต็มๆ
ครับ
ถามพี่ฝ้ายเลยทำไมถึงศรัทธาหลวงปู่สุข
ก็ต้องย้อนไปเมื่อ5 ปีที่แล้วครับ
ครับ
ด้วยความที่เรากลับมาอยู่ละหานทรายแล้ว
ครับ
เรากลับมาทำอะไรเกี่ยวกับละหานทรายเราก็คิดว่าแล้วผมเกิดอยู่หน้าวัดโพ
ครับ
ผมเป็นคนละหานทรายและเกิดที่วัดโพ
ครับ
น้ำวัดโพธิ์ทรายทองเลย
ใช่ครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีหลวงปู่สุขห้อย
ครับ
ไม่ได้คิดอะไรนะแล้วไม่รู้จักด้วยว่าหลวงปู่สุข
ครับ
ดังหรือไม่ดังแล้วเราก็อยากมีก็เลยเข้าไปหาข้อมูลในเน็ตในอะไรโอ้โหทำไมแพงจัง
ครับ
พอจะเอาจริงๆเอ้าโอ้โหทำไมแพงจัง
พระบ้านเราทำไมแพงจัง
พระบ้านเราทำไมแพงจัง
แพงมากครับแพงมาก
แพงมากด้วยความที่แพงแล้วก็จับต้องไม่ได้และไม่รู้อะไรแท้ไม่แท้ครับ
ครับ ครับ
ครับผมก็เลยเข้าไปกราบขอหลวงปู่สุขว่า
อืม
ผมอยากได้หลวงปู่สุขแท้ๆสักองค์หนึ่ง
ครับ
ครับแต่ผมชอบด้วยความชอบพระแดงๆก็เลยขอสบู่เลือดเลย
สบู่เลือดก็คือพระเนื้อว่าน
ใช่ครับ
รุ่นแรกนะครับ
ก็ไปขอไปกราบ
คือองค์แรกไปขอนี่ขอแบบของแรงเลย
ใช่ครับ
ขอแบบแดงๆสบู่เลือดว่านสบู่เลือดไปเลย
ใช่ ครับแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ดังแล้วก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูล
ครับ
ครับ
แต่ด้วยความที่เราชอบของเราเองเราเห็นเราชอบ
เรา ศรัทธาเราชอบ
คือตอนไปไหว้ไปขอคือบอกเลยครับหลวงปู่ครับผมอยากได้ว่านสบู่เลือดครับงี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วผมก็ไม่ได้แล้วผมได้องค์นี้ผมก็จะพอใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย ขอเลย
ขอในที่นี้คือขอกับรูป
รู
รูปหล่อ
เหมือน
ปเหมือนน่ะเข้าไปกราบแล้ว
ที่เป็นหล่อเป็นตัวแทนท่าน
ไปขอ
ครับ
หลังจากท่านมรณภาพแล้วนะครับอันนี้
ที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งอยู่ใน โบสถ์เก่า
อยู่ในศาลาไม้สักครับ
อยู่ในศาลา
ผมชอบไปกราบองค์นั้นครับ
อ๋อที่เป็นรูปหล่อ
ใช่ครับใช่ครับ
รูปหล่อสำริดครับ
ครับ ครับ แล้วพอขอเป็นยังไงได้ตามที่ขอไหม
ได้ครับได้ประมาณห่างมาอีกประมาณ3 อาทิตย์
อ่า
3 อาทิตย์ก็มีอาจารย์ เขาผมก็ถามไปเรื่อยนะเจอใครมีพระ
ครับ
ใครมีบ้างอย่างเงี้ย
อย่างนี้ไหมอย่างนี้อย่างนี้สี
ครับ
เนี่ยผมอยากได้
แดงอย่างนี้ไหม
ครับ
เอามา
เอาอยากได้
ครับ
เขาก็บอกว่าเขามีอยู่องค์หนึ่งแต่ไม่รู้แท้หรือเปล่า
อ่า
ก็ไปดูกัน
ครับ
ก็ไปคุยกัน
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปดูก็ได้มา
ก็ได้มาโดยไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊นะ
อ่า
ก็วัดดวงมา
ครับ
ครับ
ได้แบ่งมา 2,000 มั้งครับ
อ่า
ครับแล้วก็เลย ส่งไปให้พี่น้อมน้อมดูช่วยดูหน่อยพี่นะขอ
ครับ ครับ ครับ
เอ่ยชื่อ
ได้เลยครับได้เลย
ครับ
พี่น้อง
คุณนอบน้องพี่แอดครับพี่แอดของเรา
ใช่
อ่าครับ
ในวงการเรียกพี่แอด
พี่แกก็ดูว่าแกก็ดูว่าแท้ครับ
อ่า
แท้ดูง่าย
ครับ
ผมก็เก็บแล้วแกประมาณนี้แหละครับแกถือว่าแกช่วยไว้
ก็คือแล้วองค์ที่ได้ก็คือองค์ที่ห้อยอยู่ตรงนี้
ใช่ครับแล้วก็เลยเอาไปให้ เอาเงินไปเพิ่มให้เขาอีก 2,000 ครับเป็น 4,000
เป็น 4,000
จากที่ตกลงกัน 2,000 พอเราดูแล้วมันแท้
คุณผู้ชม
แต่เราก็ไม่รู้ราคานะว่าเท่าไหร่
ว่านสบู่เลือดเนี่ยว่ากันว่าถ้าสวยๆตอนนี้ก็มี 200,000 นะ
200,000ขึ้นครับ
ต้องมี 200,000 อัพนะครับแต่ว่า ได้มา
5 ปีที่แล้วฝ้าย
นี่
จากการไป
ได้มา
ยังอยู่
ขอหลวงปู่นี่องค์นี้องค์นี้
นี่ครับ ยังห้อยอยู่ครับ
ไปขอหลวงปู่แล้วก็ได้มาแล้วได้มาในราคาแค่ 2,000
ใช่ครับ
แต่ด้วยความที่แบบ ก็แท้ด้วยแล้วก็ได้มาแบบ
แท้ ดูแท้
ก็มอบไปให้อีก 2,000 เป็น 4,000
ครับเป็น 4,000
โอ้โห
5 ปีที่แล้วก็แสนแล้วครับ
น่า
ราคาพระสวยๆนะ
จะอยู่ ที่50,000 ถึง 70,000ช่วงนั้นที่แท้
ถ้าสวยจัดๆก็ถึงแสน
เราก็ไม่มั่นใจนะว่าแท้เพราะว่าเราเช่ามันด้วยราคานี้ไง
ครับ ครับ
เราก็ไม่รู้เรื่อง
บุญวาสนา
ครับ
ของ
นี่แหละผมรู้เรา
ฝ้าย
ใช่
ก็เลยศรัทธามาตลอดตอนนี้
ผู้ศรัทธา
พอได้มาแล้วก็มีอะไรดีๆเข้ามา
อะไรบ้างอะไรบ้างพอหลังจากได้มาแล้วมีอะไรดีๆเข้ามา
น่าจะเป็นเกี่ยวกับอุบัติเหตุครับ
ยังไงครับ
แคล้วคลาด
เรื่องแคล้วคลาดเรื่องรถนี่นะผม
มีประสบการณ์อะไรที่แบบเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วแบบ
บ่อย ฝ้ายเดินทางไง
หลับในครับ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์นี้เป็นยังไง
ก็สมมติว่าเราขี่ไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็วูบหลับ
ครับ
แล้วมันก็เหมือนกับมีคนมาสะกิด รถกำลังจะเลี้ยวขวาออกซ้ายออกขวาเงี้ยก็เหมือนมีคนมาสะกิด
ครับ คือหลายๆครั้งที่เราอาจจะเพลี่ยงพล้ำไปหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะรู้สึกว่ามีคนมาเตือนมีคนมาสะกิดมีคนมาช่วย
ใช่ครับหลับใน
ซึ่งพี่ฝ้ายก็เชื่อว่าน่าจะเป็นพุทธคุณของหลวงปู่สุขแหละ
ใช่ครับแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือผมจะผ่านช่องเขาตะโกบ่อยมาก
ครับ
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 ถ้าไม่ลงก่อน5 นาทีก็ขึ้นก่อน5 นาที
ครับ
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำรถชนกัน
อ่า
เกื อบทุกครั้งอะที่ผมผ่านนะเพราะว่าผมจะผ่านบ่อยมาก
อืม อืม ครับผม
เดือนหนึ่งมี 2-3 ครั้งอะแต่ผมจะเฉียดตลอดนะแค่เฉียดไปเฉียดไป
ครับ
เหตุเกิดก่อนมั่งหรือไม่งั้นก็เกิด
อ่า
ใช่
หลังจากที่เราผ่านไปแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
คืออีกไม่นานอะไรเงี้ย
อืม
คือขึ้นชื่ออยู่แล้วครับตอนนี้น่าจะเบอร์หนึ่งแล้วมั้งช่องเขาตะโกเนี่ย
ครับ ความโหดใช่ไหม
ความที่อุบัติเหตุเกิดเกือบทุกวันครับ
ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องราวที่จริงๆก็ไม่น่าเชื่อนะแต่ว่าก็เกิดขึ้นจริงซึ่งพี่ฝ้ายเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวแล้วก็แต่ที่พิเศษมากไปกว่านั้นพิเศษมากไปกว่านั้นคือ นี่ พี่เน่งบอกว่าเนี่ยสุดๆเลย
สุดยอดครับ
สุดๆเลยสุดยอดยังไงพี่เน่งอันนี้คือตะกรุดอะไร
ตอนที่ฝ้ายเขาได้มาแล้วตอนนั้นอ่ะ เขามาลงเฟซ ผมก็เข้าไปถาม แต่ตอนนั้นฝ้ายเขาไม่ได้เปิดราคาเขาไม่ได้เปิดราคาเขาบอกเขาเก็บ
ครับ ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ย ไปถามผ่านน้องคนหนึ่งแล้วปรากฏเขาคุยกันแล้วเขาเปิดให้ดอกหนึ่ง
ครับ
พอเขาแบ่งให้ปั๊บผมก็เลยโทรหา
อืม
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าฝ้ายรู้ไหมว่าทำไมพี่ตามเครื่องรางชุดนี้มีทั้งหมด4ดอก
อ่า ครับ
นะครับ อันนี้เป็นดอกใหญ่ที่สุด แล้วก็จะมีอีก2ดอกที่ขนาดเท่ากันแต่ความอ้วนความผอมจะเล็กกว่านี้ครับ
ครับ
แล้วก็นี่ก็เป็นดอกเล็ก
ครับ
นี่จะอยู่ชุดนี้จะอยู่ 4ดอก
สี่ดอกก็คือตอนนี้อยู่ที่เราเห็นตอนนี้คือ2ดอก
2ดอกครับ
อีก2ดอก
อีก2 ดอกอยู่กรุงเทพดอกหนึ่งแล้วก็อยู่ที่ผมดอกหนึ่ง
อยู่ไหนแล้วครับ นั่นแน่ <laughs> จนได้ครับจนได้
ครับ ทีเนี้ย คือ วัตถุมงคลชุดนี้จริงๆพี่ผมที่เป็นสายเดินหาของให้เนี่ย
ครับ
แกเจอตั้งแต่ปี2548
ครับ
สมัยนั้นยังอยู่กับลุงแก้ว นะครับ ยังอยู่กับลุงแก้วสิงห์ทอง
ครับ
ครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดอีกท่านหนึ่งท่านเพิ่งเสีย ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อช่วงปลายปี 63ตอนอายุ80
ครับ
ปีนะครับ
อืม
ลุงแก้วเนี่ยบอก กับ พี่ชายผมคนนี้ว่า ดอกเนี้ยเป็นตะกรุดของอาจารย์อินอาจารย์อินก็คือ เป็นอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิทยาคมให้กับหลวงปู่สุข ซึ่งท่านเป็น
ที่บอกว่าเป็นพระมาจากเขมร
พระเขมรครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็อีก3ดอกที่บอกอ่ะก็จะเป็นของหลวงปู่สุข ครับอันนี้คือตำนานชุดนี้
เท่ากับว่า
ตะกรุดในตำนานชุด
ตะกรุดดอกนี้คือตะกรุดของ
ลุงแก้วสิงห์ทอง พระอาจารย์อินใช่ครับ
อาจารย์อิน
พระอาจารย์ของหลวงปู่สุข
โอ้โหคุณผู้ชมนี่ระดับตำนานนะแล้วย้อนหลังกลับไปนี่คือตะกรุดของอาจารย์หลวงปู่สุขเลยนะ
ครับ
นี่คือต้นตำรับต้นแบบตะกรุดหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองเลยนะครับนี่ระดับอาจารย์นะแล้วพี่ฝ้ายไปได้มายังไงอะพี่
นะต้องถามคุณฝ้ายเขาดูครับอันนี้
ไปได้มายังไงอะ
ก็ ผมไปตามตะกรุดสอยดาว
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาขายไปแล้ว
ครับ
เขาบอกเจ้าของเขาบอกขายไปแล้วผมก็เลยว่าขอดูในหิ้งพระได้ไหมมีอะไรบ้าง
อืม
ครับ
ผมก็เห็นตะกรุดชุดนี้วางอยู่ในถาดครับ
ครับ
วางอยู่ในถาดแล้วมันสะดุดตา
วางอยู่ในพาน
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นตะกรุดอะไรครับแต่เจ้าของก็คือน่าจะเป็นลูกของลุงแก้ว
ครับ ครับ
ครับ เราก็เลยขอแบ่งครับขอแบ่งมา
เขาก็แบ่งให้เลย
เขาก็แบ่งให้ครับ
โอ้โห
เขาแบ่งให้
คือของบางอย่างจริงๆต้องบอกว่าพระเลือกเจ้าของ
คืออัน นี้มันไม่มีใครไปเห็นอยู่แล้วมันอยู่ในหิ้งพระอยู่แล้วเราไป
เรามีโอกาสได้เข้าไป
ไม่มีครับบอกให้ขอให้เขาถ่ายให้ดูหน่อย ถ่ายส่งให้ดูหน่อยมีอะไรบ้าง
อ๋อ
ครับ
ในเมื่อเราไม่ได้สอยดาวแล้วไง
ครับ
ครับ
โอ้โหก็ได้อันนี้ก็ลืมสอยดาวไปเลย
ก็เลย ก็
ไม่มีก็ได้
เลย
เพราะต้องบอกว่านี่ rare item เลย
ก็แสดงว่าเราไม่มีวาสนากับ
ผมว่าพี่
ตะกรุดสอยดาว
มีวาสนาเยอะผมว่าพี่มีวาสนาแบบสูงมาก
<laughs> ครับ
เนี่ยคุณคิดดูแล้วกันตามมา16 ปีไม่ได้
ครับไม่ได้
แต่พี่ฝ้ายไป
ได้
แล้วไปได้มาแล้วไปได้มาทั้ง4
<laughs>
ดอก
ใช่ครับชุดลึงเลย
โอ้โหนี่ยังจะบอกไม่มีวาสนาเหรอครับ
ได้มาเยอะกว่านั้นนะครับได้ทั้ง
โอ้โห
อย่างอื่นด้วย
ประคำแล้วก็เหล็กจานที่ใช้จานครับได้
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพอ๋อเก็บไว้ที่กรุงเทพ
ผมไม่ได้ติดตัว
อ๋อเพราะว่าถ้าเก็บไว้บุรีรัมย์จะไม่ปลอดภัย
ครับ ชุดนั้นยังไม่มีใครเห็น
อ๋อยังไม่เห็นแต่บอกไปแล้วงั้นเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราต้องได้
ไม่มีใครเห็น
เดี๋ยวเราจะได้เห็น
เห็น ใช่เราต้องได้เห็น
เหล็กจานน่าจะเป็นไม้พยุงแหละ เป็นเหล็กแล้วก็ตัวตะคำประคำสองชุดที่ลุงแก้วห้อย
ครับ
ใช่ใช่
อยู่
ครับ
ในภาพ
ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าสถานที่ที่เรานั่งอยู่ครับแม้กระทั่งบ้านหลังนี้ที่กำลังสร้างแล้วก็บ้านที่อีกหลังหนึ่งที่พี่ฝ้ายอยู่เป็นกระท่อมอยู่กลางนาเนี่ย
ครับ กระท่อม ครับ
มีเรื่องราวคือเพราะว่าพี่ฝ้ายอ่ะชอบไม้
โอ้โห
ไม้โบราณ
ชอบต้นไม้ชอบไม้โบราณไม้มงคลอะไรเงี้ย
ไม้หายาก
ทีเนี้ยพอเราได้ต้นไม้แบบนี้มาหรือได้ไม้แบบนี้มาทำบ้านนะพี่ฝ้ายบอกว่าบางอย่างนี่เฮี้ยนมาก
ครับก็มี
เฮี้ยนมากๆคือแบบ มีทั้งตะเคียน
ใช่ครับ
นางกวัก
ครับ
คือถ้าไม่มีสิ่งมงคลอยู่ที่บ้านคือถ้าไม่มีอะไรคุ้มครองดูแลเนี่ยอยู่ลำบากเหมือนกัน
น่าจะลำบากน่าจะลำบาก
อยู่ลำบากเหมือนกัน เอาเป็นว่าผมเกริ่นไว้แค่นี้ EP หน้าผมจะมาเจาะเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมฟังเพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมก็อึ้งเหมือนกันการเล่นไม้ต้องมีศาสตร์ขนาดนี้เลยเหรอการเล่นไม้ต้องมีของดีติดตัวขนาดนี้เลยเหรอแต่สุดท้ายพี่ฝ้ายบอกว่ารอดพ้นผ่านพ้นมาได้แล้วก็ไม่มีอะไรทำอะไรพี่ฝ้ายได้ไม่มีอะไรมากวนได้เนี่ยเพราะว่าตะกรุด
โอ้โห ครับ
หลวงปู่สุขเพราะว่าวัตถุมงคลหลวงปู่สุขเดี๋ยวมาตามกันต่อ
ใช่ครับ
EP หน้ากับหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองstory EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็มีเหมือนมีเสียงคนอะไรอย่างนี้ครับเวลานอนอยู่ในกระท่อมใช่ไหม
ครับ
ก็บางวันก็เหมือนมีคน มาเดินรอบๆแล้วก็มีคนมาเคาะมาทำนู่นทำนี่
ครับ
มันมีคนคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้าย่างกายเข้ามาในบ้านเพราะว่าในบ้านเนี่ยมีหลวงปู่สุขอยู่
ครับก็มี
เต็มเลย
รูปถ่ายแล้วก็มีพยัญผมขี่รถผ่านมาครับไฟฟ้าเขาตัดต้นไม้ที่มันรบกวนสายไฟครับ
ครับ
แล้วผมมองไปเห็นแก่นมันผมก็เลยไปถามซื้อกับชาวบ้านได้มาก็เอามาไว้ที่กระท่อมนะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็ไปผลักเงี้ย
อืม
พอผลักแล้วกล้ามเนื้อเราอาจจะอักเสบหรือเปล่า
อืม
ผมก็ขยับตัวไม่ได้อยู่3 วันนะ